กราบสวัสดีคณะกรรมการ ท่านอาจารย์ เพื่อนๆ พี่ๆ นิสิตที่มาเข้าร่วมฟังสัมมนาในวันนี้ กับผมนายกลวัชร สุขุมพันธ์พิพัฒนา มีอาจารย์ที่ปรึกษาชื่อท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.พิษณุภูลเจริญศิลป์ผมมาจาก หน่วยวิจัยเทคโนโลยีพลาสมา ภาควิชาฟิสิกส์ คณะวิทยาศาสตร์แห่งมหาวิทยาลัยมหาสารคาม วันนี้ผมมานำเสนอสัมมนาในหัวข้อเรื่อง Influence of Sputtering Pressure on the Microtopography of Sputtered Copper onto Silicon Film Integrated by Multiscale Simulation สำหรับคอนเทนต์ที่ผมจะพูดในวันนี้ก็ได้แก่ Introduction Simulation Method Results Discussion และ Conclusion ครับ เรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับ ระบบ Magnetron Sputtering กันก่อนนะครับ ภาพทางด้านซ้ายมือเนี่ยเป็นภาพ ที่ ใช้อธิบายเหตุการณ์หรือว่ามีเหตุการณ์ที่คล้ายๆกันมีปรากฏการณ์ที่คล้ายกันกับภายใน Vacuum Chamber หรือว่าในระบบ Magnetron นะครับ บนการพอเราฉีดสีสเปรย์เนี่ยอนุภาคของสีสเปรย์ก็จะฟุ้งแล้วก็เคลื่อนที่ผ่านอากาศนะครับแล้วเคลื่อนที่ไปรวมตัวกันอยู่ที่บนบริเวณกำแพงนะครับ เมื่อ ถึงกำแพงปุ๊บอนุภาคของสีก็จะทำการเกาะตัวกัน เป็นแผ่นฟิล์มสีนั่นเองนะครับก็เปรียบเทียบได้กับระบบแมกนีตอนนะครับตอน ฉีดสีออกไปเนี่ยการฉีดสีออกก็คือเหมือนเริ่มต้นที่ target นะครับเริ่มต้นที่ target เนี่ย sputtered atom ก็เคลื่อนที่ ออกจาก target ไปอยู่บนบริเวณ gas phase นะครับก็คือบริเวณสีเทาๆเนี่ยก็เปรียบเทียบได้กับอนุภาคของสีที่เคลื่อนที่ผ่านอากาศบริเวณ gas phase หรือ plasma discharge พวกนี้ก็จะมีอุปสรรคที่จะเป็นสปีชีส์ต่างๆใน ระบบ magnetron sputtering ก็จะมี อาร์กอนไอออนอิเล็กตรอนอะไรพวกนี้ก็จะเป็นอุปสรรคในการเคลื่อนที่ ให้ไปถึง substrate นะครับเมื่อ sputtered จำนวนมากเนี่ยเคลื่อนที่ไปถึง substrate ก็จะทำการเกาะตัวกันแล้วก็ทำการ deposit หรือว่าทำการตกสะสมเป็นแผ่นฟิล์มบางนั่นเองนะครับ สำหรับวิธีการที่เราใช้ ก็คือมีวิธีการแบบ Monte Carlo และ Molecular Dynamic นะครับสำหรับวิธีการแบบ Monte Carlo เนี่ย ก็เห็นว่าเป็นรูปเกี่ยวกับอบายมุขการพนันต่างๆนะครับ Monte Carlo นี่ ถูกเป็นวิธีการแบบ Monte Carlo ถูกคิดค้นโดยคนที่ชื่อว่านิโคลัสเมโทโปลิสในปี 1945 นะครับในโครงการ Manhattan Project เพื่อใช้คำนวณ ค่าต่างๆที่ซับซ้อนและก็ความน่าจะเป็นที่เป็นไปได้นะครับ กับ Molecular Dynamic นะครับเรามาผสานกันอีกกลายเป็นวิธีการแบบ MCMD Simulation เพื่อใช้ในงานนี้นะครับ Simulation Method นะครับ สมการที่1เนี่ย Thomson Distribution ก็หรือการแจกแจงแบบ Thomson นี่ เป็นการบอกว่าตัว initial energy นะครับ E0 เนี่ย ของ copper ของ sputtered copper atom เนี่ยมันมีค่ามากน้อยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ EAR มากนะครับ ถ้า EAR มากอ่ะเราให้พลังงานของ argon ion เนี่ยที่มันไประดมชนกับ target มาก พอมันไประดมชนปุ๊บ ใส่ target ปุ๊บ ถ้าเกิดพลังงานตัวนี้มีมากกว่าพลังงาน binding energy ปุ๊บ มันก็จะทำให้พันธะระหว่างอะตอม copper หลุดออกและปลดปล่อยอะตอม copper เป็นอิสระออกจาก target ไปนั่นเอง ยิ่ง EAR มีค่ามาก E0 หรือว่า initial energy ก็จะมีค่ามากเช่นกันนะครับ ต่อไปคือ Yamamura Angular Distribution หรือสมการที่ 2 นี้ใช้อธิบายการปลดปล่อย sputtered อะตอมที่มุมที่แตกต่างกันของจาก target นะครับ จาก target ที่พุ่งออกไป ส่วนภาพทางด้านขวามือและสมการที่ 3 ที่ 4 นี่ใช้อธิบายภาพนี้ครับ เป็นภาพเชิงเรขาคณิตของ substrate และ target นะครับ ที่มันวางไม่ขนานกัน โดยที่ H เนี่ยมีความสูง 112 มิลลิเมตร L มีความยาวอยู่ที่ 60 มิลลิเมตร แล้วก็มุมเบต้าคือมุม 25 องศาเนี่ยไปสู่จาก target สู่ substrate นะครับ ส่วน M นี่คือตำแหน่งเริ่มต้นของ sputtered อะตอมที่จะเคลื่อนที่ไปสู่ substrate ต่อมาเป็น MD เป็นแบบจำลอง MD นะครับ เป็นแบบจำลอง molecular dynamic ครับ ซึ่งถูกจำลองโดยโปรแกรม LAMMPS นะครับ ตรงบริเวณอะตอมสีเขียวนะครับ บริเวณฐานรากที่สุดเนี่ย แล้วก็มีสีแดงแล้วก็สีเหลืองนะครับอะตอมสีเขียวนี่จะเรียกว่า fixed atom เป็นอะตอมที่มันไม่เคลื่อนไหวแล้ว มันจะหยุดนิ่ง มันจะคงที่นะครับ แล้วก็ thermostat atom คืออะตอมที่ถูกกำหนดอุณหภูมิเอาไว้ที่ 300 เคลวินนะครับ แล้วอะตอมสีเหลืองคือ Newtonian atom หรืออะตอมแบบนิวตันนะครับ อะตอมนี้เวลาที่ Cu อะตอมหรือ sputtered อะตอมของเราเนี่ยลืมอธิบายนะครับว่าทั้งหมดเนี่ยเขียวแดงเหลืองนี่คือเป็น substrate ซิลิคอนนะครับ เป็นอะตอมซิลิคอน เป็น surface ของซิลิคอนนะครับ ที่รอให้ sputtered อะตอมนี่มา deposit กันบริเวณนี้นะครับ บริเวณอะตอมสีเหลืองเนี่ยมันมีความพิเศษตรงที่ว่ามันเป็นอะตอมแบบนิวตันใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเราไปชนมันแรงๆเนี่ย initial energy ของ Cu อะตอมมีค่ามาก ถ้ามันชนแรงมันก็อาจจะทำให้ Newtonian อะตอมนี่เกิดการกระจัดกระจายได้นะครับ ถ้าชนเบาๆก็คือเหมือนเราลูกบอลไปวางไว้บนลูกบอลนะครับ มันดิ้นได้นั่นเอง Newtonian อะตอมนะครับ สำหรับผลลัพธ์การทดลองนะครับ ตัว ทั้งเนี่ยภาพทั้งหมดนี้จะเป็นการจำลองวิถีของ copper อะตอมที่เคลื่อนที่จาก target ไปสู่ substrate ที่มีความดันแตกต่างกันตั้งแต่ 0.15 ไปถึง 2 ปาสคาลนะครับ มาดูภาพแรกนะครับ ภาพแรกนี่ความดันต่ำที่สุดก็คือ 0.15 ปาสคาลเนี่ย อะตอม copper เคลื่อนที่จาก target ไปตรงๆสู่ substrate ได้โดยตรง ส่วนภาพที่ ภาพ B นะครับ ภาพ B ก็คือเคลื่อนที่จาก target ไปสู่ substrate ก็มีอุปสรรคเล็กน้อยนะครับ ก็มีภาพย่อให้ดูก็จะมีว่า copper เนี่ยเคลื่อนที่ไปแล้วเกิดการชน AR เกิดขึ้นเกิดการชน ไอออนอาร์กอนไอออนระหว่างที่เคลื่อนที่ไปนะครับ ก็เปลี่ยนวิถีขึ้นสำหรับ 2 ปาสคาลนี่เกิดมีโอกาสเกิดการชนได้ถึง 2 ครั้งนะครับ ก็คือจะอธิบายที่ภาพ E และภาพ F หลังจากที่ชนกัน copper ชน AR ที่ภาพ F แล้วก็มีอาร์กอนอีกจำนวนหนึ่งมาชนกับ copper ทำให้เปลี่ยนวิถีไปก็เป็นการเคลื่อนที่แบบโค้งๆนั่นเองนะครับ กราฟทางด้านซ้ายมือนั้นเป็นกราฟที่อธิบายการแจกแจง พลังงานตกกระทบนะครับ ที่แต่ละเส้นนั้นมีความดันแตกต่างกัน ได้แก่ 2 ปาสคาลแล้วก็ต่ำลงมาถึง 0.15 ปาสคาล นะครับ จะสังเกตได้ว่า ยิ่งความดันที่ต่ำนะครับ การแจกแจงพลังงานเนี่ย มันยิ่งมีค่ามากก็คือ เส้นสีแดงนะครับ 0.15 ปาสคาลเนี่ยมันมีพลังงานอยู่ที่น่าจะประมาณ 5 อิเล็กตรอนโวลต์นะครับ ใน 0.5 ปาสคาลก็มีอยู่ประมาณ 1 อิเล็กตรอนโวลต์และ ความดันมากที่สุดนี่มีพลังงานน้อยมากๆที่สุดนะครับ ก็คือ น้อยกว่า 1 อิเล็กตรอนโวลต์นะครับ ส่วนภาพทางด้านขวานี่คือมุมตกกระทบ ของ เป็นการแจกแจงมุมตกกระทบที่เกิดขึ้นนะครับ ในความดันที่แตกต่างกันก็คือตั้งแต่ 0.15 ปาสคาลจนถึง 2 ปาสคาลนั่นเองนะครับ จะสังเกตได้ว่ามุมที่มากที่สุดก็คือเกิดจากความดันที่มากที่สุดทำให้มันมีค่าของมุม ค่อนข้างมากที่สุดนั่นเองค่าของมุมนะครับ ต่อมาภาพที่ 6 เป็นพื้นผิวที่มีความดันแตกต่างกันที่อะตอมของ copper เนี่ยไป ตกสะสมเป็นฟิล์มบางนั่นเองนะครับ จะสังเกตได้ว่าความดันภาพ A B C นี่ A นี่จะมีความดันต่ำที่สุด ต่อมาเป็น B ก็คือความดันสูงขึ้นมาเป็น5 ปาสคาลและ C คือ 2 ปาสคาล จะสังเกตได้ว่า ความขรุขระเนี่ย ของภาพ C เนี่ยมันมากที่สุดตอนที่ความดันมากที่สุดนะครับ ส่วนภาพที่ 7 เนี่ย เป็นพื้นผิวของฟิล์ม copper นะครับ ที่ภาพ A นะภาพ A ที่ตกสะสมไปแล้ว 24,500 ตัว แล้วก็ภาพ B นี่ตกสะสมไปแล้ว 25,000 ตัวนะครับ ที่ทั้งสองภาพก็คือที่ความดัน 2 ปาสคาลนะครับ ภาพที่ 8 เป็นการอธิบายพฤติกรรม ว่าของการ deposit ของ copper atom เนี่ย มันเป็นยังไงนะครับ เรามาดูหมายเลข1เนี่ยหมายเลข1 copper atom ตัวนี้นะครับ ตัวส้มๆเนี่ย เคลื่อนที่มาปุ๊บแล้วมาตกที่ ชั้นฟิล์มที่เป็น copper เหมือนกันเองนี่แหละ แต่ว่าสีเนี่ยมันเป็นการ บ่งบอกถึงค่า kinetic energy ของมันนะครับ ตอนนี้ initial energy ของ copper มันมีค่ามากนะครับ มันก็เลยยังเป็นสีส้มอยู่ มันก็มีโอกาสที่จะเคลื่อนที่ในแนวราบตาม แนวราบของแผ่นฟิล์มนะครับ ในระนาบแผ่นฟิล์มไป อยู่กับ ตัวสีเหลืองๆนะครับ ก็เกิดเป็น ฟิล์มชั้นฟิล์มแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นโหมดการเติบโตแบบ two dimensional growth mode นะครับ ส่วนอันที่2นะครับ อะตอม A นะครับ สังเกตเห็นอะตอม A เนี่ย เป็น เหมือนกับเป็นที่ว่าง นะครับ แล้วทีนี้ อะตอมหมายเลข2สีแดงๆเนี่ยก็เข้าไปเติมเต็ม แล้วก็ผลักอะตอม A นะครับ เข้าไปสู่หลุมหรือว่า vacancy นั่นเองนะครับ ส่วนหมายเลข 3 หมายเลข4ดีก็จะเป็นเหตุการณ์ ที่คล้ายกันกับเหตุการณ์ 1 กับ 2 นะครับ แต่ว่า 3 ก็คือเหตุการณ์ที่ 2 นะครับ มีอะตอม sputtered อะตอมออกมาหลุดออกมาปุ๊บ แล้วก็ไปดันอะตอมที่มีอยู่แล้วผลักออกไปลงหลุม ก็เป็นโหมดการเติบโตแบบ two dimensional layer นะครับ two dimensional layer growth mode นะครับ ภาพที่ 4 ก็เช่นกันครับ อะตอมสีแดงเคลื่อนที่ไปเบียดอะตอมที่มีอยู่แล้ว แล้วผลักให้อะตอมที่ มีอยู่อ่ะไปแทรกเข้าไปอยู่ปุ๊บ แล้วก็ให้มันเป็นไปอยู่ในที่ว่างแทนนะครับ ในส่วนของ discussion ก็คือว่าเมื่อมีพลังงาน incident หรือincident energy หรือ initial energy คือพลังงานเริ่มต้นแล้วไปสู่พลังงานตกกระทบ ถ้าเรามีพลังงานตกกระทบที่มากเนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะ สร้างฟิล์มแบบ two dimensional layer growth mode ได้นะครับ เป็นโหมดการเติบโตแบบนี้ก็คือที่เราต้องการเพื่อให้มันมีค่า roughness ที่ต่ำ ส่วนแบบ Volmer Vapor growth mode นั้นเกิดจาก incident energy ที่มันต่ำนะครับ แล้วมันก็ก่อตัวกันเป็น island ก็เกิดความที่ว่าชั้นฟิล์มมันมีความขรุขระนั่นเอง ก็สรุป นะครับ ในงานนี้นี่เป็นการจำลองในการเป็นการรวบรวมการจำลองแบบ MD MC เนี่ยเข้าด้วยกันเพื่อศึกษาอิทธิพลของความดันเนี่ยมันมีผลยังไงกับ Initial Energy มีผลยังไงกับฟิล์มนั่นเองนะครับ โดยใช้ การ Simulation นั่นเองก็สำหรับวันนี้ ขอขอบคุณครับ ก็เชิญถามคำถามได้เลยนะครับ